ให้โชคให้หมานให้คล่องให้อย่าให้มีแนวติดขัดนะลูกเด้อ
ตั้งใจตั้งใจจั่งใดก็
ตั้งใจเอา
พ่อเชื่อว่าต้องทำได้อยู่แล้วล่ะ
อันนี้เพลงที่สองนะครับ ขอพร
กดดันค่ะพี่
กดดันกดดันแบบไหน
<laughs>
พ่อกับสีชมพูหวานแหววนะจ๊ะ
ถือว่า รับนะครับรับดอกไม้จากลูก นะครับมื้อนี้ลูกสาว สิได้เข้าห้องอัด พ่อกะสิให้พรเนาะให้พรถือว่าเรียนนำพ่อก็นำครู ก็ให้ลูกสาวกับซิงเกิลเพลงนี้ เพลงที่สองเลือกเขาสะอายก็ขอให้ลูกปัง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  ลูกทำได้อยู่แล้วพ่อมั่นใจว่าลูกทำได้และจะออกมา ด้วยดี ขอให้บน ถนนคนขายเสียง กะเจริญรอย ตามศิลปินรุ่นพี่ แล้วก็ลูกก็สิได้เฮงเฮงปังปังดังดัง เอาไงจักปื๊ดหนึ่งก็สิ ไปลูกเพลงนี้ก็ติดหนึ่งมาแรงอีกละ ไปไป หาท่านโปรดิวเซอร์ครับ อาจารย์ผู้เรียบเรียง
อาจารย์ที่นี่ก่อน
ครับ
อาจารย์เดี๋ยวก่อน
ขอพรนำอาจารย์เพิ่น
มีเรื่อง
ตัวจังสิได้เจริญรุ่งเรืองตัวศิษย์มีครูอยู่ไหนก็เจริญ
ดูเหมือนผ้าดัง
แม่น ผู้พาแหละเอาลูกดัง ขอเอาลูกขอพร
ก็คือเก่าเนาะ คือเก่าอีหลีนะครับ ร้องจั่งใดก็ดัง นะครับผู้อยู่เบื้องหลังก็พ่อกับแม่ นะครับ อันนี้ก็เป็นผู้สนับสนุน นะครับ คือเก่า
เนี่ยเราครับอาจารย์
ครับ
อันนี้ให้ ท่านโปรดิวเซอร์พ่อเอ
จัดงานก่อนจ้า
จ้า
อืม เดี๋ยวงามเนาะ พิเศษกว่าหมู่บ่
โปรดิวเซอร์ พ่อนนท์ก็เพิ่งมาโอ้ยพ่อในรวยร้านตัวพ่อนนท์ก็ได้
อืม
ร้านพ่อเอ
ซิงเกิลที่สอง แต่บ่แม่นซิงเกิลสุดท้ายเด้อลูกเด้อ ให้มันดังเบิดทุกเพลงนั่นล่ะความตั้งใจของพ่อของแม่พามา มาฝากมาฝังกับ
ใส่เข้าไปเลยต้องมีพลังกว่านี้ ใส่พลังเข้าไปกว่านี้ลูก ท่อนฮุก
ไม่มีไฟ
ว่าต้องเศร้ากันไป
ไม่มีไฟ
เนื้อเพลงมันไม่เศร้าถึงขนาดนั้นมันเป็นการ รวบรวมพลังของลำพึ่งลำพันน่ะ ยิมมี่ไฟลูกทำได้ลูก
ไม่ไฟ
จัดไป บ่ได้เกี่ยวอย่าไปคิดเรื่องอื่น อย่ารีบไปคิดเรื่องอื่นเอาตรงนี้ให้สดเสร็จก่อน
คิดเรื่องหุ่นลำแหลมไป
ไปน้ำพ่อไหมนางบีไปน้ำพ่อ
อยาก
สำคัญเพลงมันยากครับ เดี๋ยวโทษอาจารย์มาซอยอีกก่อน นายเอกจะได้พักน้ำมือน้ำเงี้ยน้ำกัน มันบ่แม่นธรรมดาเด้เฮ็ดเพลงเนาะ
กราบลงตักลุงป้า ให้ซอยเชียร์หลานสาว ผู้หอบฝัน มาลัง
เดี๋ยวจะมี
ช่วยลูกทำแม่
ฮะ ให้แม่ฮันนี่มาซอยโอ้เพิ่นได้ฮ้องเอิ้น ได้ฮ้องเอิ้นหาแม่ฮันนี่มาซอย หนึ่งดอกกลางแจ้ง บอกเพิ่นเอาไหม จิตทิพย์ไก่ทิพย์แม่ฮันนี่ก็ได้ซอยลูกซอยหลานเด้อ ให้ผ่านให้ผ่านให้ผ่านเอา เหลือเวลาอีก1 ชั่วโมง บิวอารมณ์เพิ่นมาให้เพิ่นซีเรียส รู้จักอยู่
เกือบขีบเก่าๆกางเกงขาดเขาเสื้อแถมน้ำปุ๋ย นะ
เอาหน้าบอกพี่ลุย
แล้ว เกือบขีบเก่าๆกางเกงขาดเขาเสื้อแถมน้ำปุ๋ย หน้าบอกปุยลุยออกทางผู้ให้โปรไฟล์บ้านบ้าน เป็นบุญ
ทางผู้
นิดเดียวลูก
ออก
ออก
นิดเดียว
ทางผู้ให้โปรไฟล์บ้านบ้าน
บางทีละ
นี่แหละคล้ายๆแบบนี้แหละ
อืม
อ่ะขอชัดเจนลูก
เกือบขีบเก่าๆกางเกงขาดเขาเสื้อแถมน้ำปุ๋ย หน้าบอกปุยลุยออกทางผู้ให้โปรไฟล์บ้านบ้าน
ได้เลย
เป็นบุญ
ได้เลย ได้ อันนี้แหละได้
เป็นบุญใจคัก
เป็นบุญใจ
นี่แหละ ตอนนี้5 นาที 2 ทุ่มครับ80 โล ชั่วโมงหนึ่งฮะ
เกิบขีบเก่าๆกางเกงขาดเขาเสื้อแถมน้ำปุ๋ย หน้าบ่ปุยลุยออกทางผู้ให้โปรไฟล์บ้านบ้าน
เรือบ้านบ้าน
เป็นบุญใจคักที่
ขอเอาคำเดียว บ้านบ้าน อ่า นี่ ฟังมึงกันนะ
ให้โปรไฟล์บ้านบ้าน
มีแต่สิบ่ทันงานครับพี่น้องครับ
มันสั่นโพด
รุ่นเสียเวลาครับพี่น้อง
มาให้สไตล์บ้านบ้านจังหยุดเด้อไปเอามาเลยลองตามมาเลย
บเก่าๆกางเกงขาดเขาเสื้อแถมน้ำปุ๋ย หน้าบ่ปุยลุยออกทางผู้ให้โปรไฟล์บ้านบ้าน เป็นบุญใจคักที่
บุญใจคักที่อายมาทักเด้อ เป็นบุญใจคักสามสี่เป็นบุญใจคักโอเค
ใจคัก
ไปต่อด้วยบ้านๆครับ
ของแท้
เหมือนแบบกีฬานะแข่งไปกูก็บ่ชนะจริงไหม
เออหนัก
ก็รู้สึกประมาณนั้นประมาณนี้นะ
มันหนักมันหนักมันหนักโอเคโอเคเข้าใจลูก
ม้วนม้วนเด้ว่าหันน่ะ
เข้าใจลูกคือพยายามทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเนี่ย มันก็พยายามให้กำลังใจลูกมาตลอดเพียงแหละ ได้พยายามได้ แต่มันก็ หนักจริงๆงานหนักจริงๆครับ
เดี๋ยวเขากลับมาจอกันบ่ครับ
ก็สิจังซั่นแล้วอาจารย์
เพราะว่าเดี๋ยวน้องไปงานประทัน
ครับ
บ่ไหวหรอกมื้อนี้บ่ไหวจะค่อยมาเจาะตรงใดบ่ได้
ไปต่อบ่ได้เลยมื้อนี้
เดี๋ยวเขาเอาให้น้องไปซ้อม
อยู่ทางบันได
ครับ
ครับ
เอาให้ลองไปเบิดได้บ่เพราะจะถ่าย MV วันที่8เรื่องคิว MV วันที่8
มีแล้วครับมีเสียงรองเบิดล่ะ
เสร็จลองเบิดแล้วเนาะอาจารย์ครับ
แม่นครับ
ตอนจบ
เดี๋ยวเขาจังมาสอบมื้อใดมื้อนี้วันที่6
ตอนจบเก่าหางเสียงไก่ใส่ก็ได้
7
เดี๋ยวจะมาสอน
เกือบสวยเลยได้ครับว่างั้น
เนาะ
โอ้เสียดาย แรงไป เสียงน้องกำลังนิ่งเลย
อาจารย์สอมน้ำโดนโพด
บ่ได้
เอาขึ้นมาซอยกันเนี่ย
ให้เราอย่างบ่ไหวบ่ได้แล้ว
ครับ
บ่ไหวแล้วสุดๆมันหนักมันหนักมันหนักจริง
ลูกออกมาลูกไม่เป็นไรลูกสู้ต่อ วันนี้ไปต่อไม่ได้
ไปงานก่อนลูกไปงานก่อน
ไป หรือว่าเรามาซ้อม ไม่ใช่ว่าเราแพ้เลย ไม่ใช่ว่าเราไม่ดัง ไม่ใช่ว่าเราทำไม่ได้ มื้อนี้คือ สังคมมาสอบใหม่ว่าเพลงมันยาก ขนาดจบแบบเท่ๆของพ่อน่ะ ขนาดจบแบบเท่ๆ 3 วันลูก พ่อมาร้องแบบนี้แหละ เสร็จแบบตรงนี้ แล้วต้องมาซ้อม ไม่ร้องลูก ไม่ร้อง ไป ไป เก็บเสื้อ ไปลูกไป ไม่เป็นไรลูก ขอบคุณแฟนๆครับ ให้กำลังใจครับ ไม่ใช่ว่าเราแพ้ ไม่ใช่นะครับ ถือว่าเป็นการมาซ้อม มาเขาเก็บรายละเอียดดีๆ ปุ๊บ มาใส่หอนปึ้งเลยบัดนี้ ไป เดี๋ยวมันจะบ่ทัน ขอกำลังใจด้วยครับเด้อ ยอมรับว่ามันหิน ถ้าเราแข่งกับเวลาด้วย คนละคนเลยอาจารย์กับเมื่อวานนี่
ครับ คนละคนครับ
<laughs>
ได้ยินอยู่แล้วพ่อบอกนะ
อุ้ย อุ้ย บ่ได้ปิดไมค์เลย อุ้ย อุ้ย
เอา คำเดียวครับ ให้กลับบ้าน
หนูเก่งมากลูก หนูสุดยอด
เขามีนัดกันแม่
เป็นบุญใจครับ จบเลยลูก ไป
หน้าบ่ปุยลุย ออกทางผู้ให้โปรไฟล์บ้านบ้าน เป็นบุญใจคักที่อ้ายมาทัก อยากฮู้จักกัน
โอเค กลับบ้านได้
เย้
<laughs>
กลับบ้าน
อิ๊ว อ้อยเอาปาน
ไปพ่อ
อ้อยเอาปานน้องผู้ไทยครับ
เสร็จแล้วบ่นี่
ครับ เสร็จแล้วครับ
เอ้า
เก่าๆ กางเกงขาดเข่า เสื้อแถมน้ำปุ๋ย